สกการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสมันตาจักวาเลสุอัตตาคัจฉตุเทวตาสัทธัมมังมุนิรัสสัสสะสุนันตุสัคขมุขทังสัพเคกาเมจรูเปคิริสิขลตาเตจันตาริเควิมาเนทีเประเท จักขาเมตารุวนาคหะเนเคหะวัตุมหิเชเต ภูมาจยันตุเทวาสลทะลวิสเมยัคขพันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจัตนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากโรอายปทันตามธัมมัสสวนากโรอายปทันตามธัมมัสสวนากโรอายปทันตามณบัดนี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าประดิษฐานอัญชุลีประนมน้อมขึ้นเหนือเสียนสิโรธขอเทพราเจ้าจงปีเปรมปาโมทมโนสารจำนงแห่งองค์พระมหากษัตริย์ขัตติยวงศ์อนุเรืองเดชอีกกับเท่าเทเวศทั่วทิศาสาธุสักเคอยู่ในช่องชกามาพจรสวรรค์กาเมอยู่ในกรรมภพอันจังหวัดวงจะรูเปเทพราเจ้าดำรงอยู่ในรูปภพสิริสิขลตเต อยู่ในห้วงมหันนบสิงขอนเขตและขุนเขาจันทริเคเทพราเจ้าอยู่กันเนืองแน่นในอากาศ วิมาเนอยู่ในวิมานมารัตนมณเฑียรทองทีเปรัตเทเทพราเจ้าที่อยู่ในพิชัยราชรถแก้วและเรือนหลวงจักคาเมเทพราเจ้าทั้งปวงที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ตรุวนคหเน เทพราเจ้าที่สิงสถิตอยู่บนต้นไม้พฤกษาสารเคหวัตถุมหิเขตเต เทพราเจ้าที่อาศัยอยู่ตามบ้านเรือนและโรงนาภูมาเทพราเจ้าที่อาศัยอยู่ในพื้นพิภาคจะยันตุเทวาเทพราเจ้าทั้งหลายวันนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านให้เสด็จลงมาสโมสรประชุมช่วยสลทลวิสเม เทพราเจ้าที่อยู่ในห้วงเหวผาฝั่งน้ำและบนบกมีเด็กเสมอกันยักขะคันธพนาคาทั้งยักษา คนทันและนาคราชผู้เป็นใหญ่ติดทันตาสันติเกยังเทพดาเจ้าที่มีความสุขทุกตำบลมุนิวรวจนังอีกทั้งฤาษีมุนีนาคทุกแห่งหนท่านที่ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิล้นด้วยตบะเดชาดูสาทโวดูก่อนเทพดาเจ้าทั้งปวงเมจงเกษมสารตามลำดับเตจงเงี่ยโสตะสดับอัฏฐะอัมเลิศขอเชิญเถิดทุกพระองค์ วันนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญให้ลงมาช่วยอำนวยอวยพรชัยให้กับ สมาคมหมอลำ กรของมหาวิทยาลัยขอนแก่นพร้อมด้วยบริวารให้ร่มเย็นเป็นสุขงอกงามไพบูลย์เจริญวัฒนาด้วยศรัทธาบารมีอันตรายอย่าได้มาย่ำยีโรคภัยไม่มีมาบีทาจงสุขสมบูรณ์พูนผลเป็นมงคลสวัสดีสมกับความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเถิดพุทธังทาปะสะธัมมังทาปะสะสังฆังทาปะสะวัฏทิตวาอาจาริยปะทังอันตรายะวินัสสันติสิทธิบูชาสิทธิธรรมาสิทธิสังฆาสิทธิเตชาชัยสิทธิพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังมาตาปิตาครูอาจาริยะเทวสัพพะ คุณโสถีภวันตุเม
เจ้าทั้งหลาย ขอบูชาสักการะวันทนัง ขอบารมีเป็นที่พึ่ง โอมนมัสชิวาย ครับพิธีบวงสรวงก็ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ตอนนี้คณะพราหมณ์จะทำการเจิมนะครับ เจิมถ้วยนะครับ รางวัล แล้วก็ลำดับต่อไปเชิญพิธีกรได้เลยครับ
สร้างขวัญและกำลังใจเชิดชูเกียรตินะครับในคุณงามความดีด้านการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมของทุกท่านแล้วนะครับยังบังเกิดซึ่งความเป็นสิริมงคลด้วยครับ